โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ชมพู่เข้าวันที่ ห้า ของการ Home Isolation แล้วนะคะ ก็เสียงอะไรอย่างนี้เริ่มกลับมาแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเนาะสำหรับใครที่ตรวจ atk ขึ้น สองขีดแล้วไม่รู้จะทำยังไงนะคะ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาบอกนะว่า อ่า สำหรับใครที่สามารถสะดวกทำ Home Isolation กักตัวอยู่บ้านได้นะคะ ก็วิธีการนะคะของที่ชมพู่เจอนะคะ ก็ เอ่อ อยากจะมาแชร์เพราะว่าตอนที่เรา ตรวจเจอสองขีดเราก็ค่อนข้างตกใจไม่รู้จะทำยังไงต่อ นะ ก็เข้าทวิตหาข้อมูลต่างๆนะคะ สิ่งแรกที่จะต้องทำเลยนะคะสำหรับใครที่จะต้องการ Home Isolation ก็คือการ แอดไลน์ไปของสปสชนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะคะ โทรไป หนึ่งสามสามศูนย์ เนี่ย มันติดยากมาก ชมพู่ก็ลองโทรแล้วนะคะ ก็ ก็ไม่ติด เอ่อ ไม่สามารถติดต่อได้ แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีช่องทางอื่นนะคะสำหรับที่จะติดต่อสปสชก็คือการแอดไลน์ของเขานะคะ แล้วก็ลงทะเบียน ลงทะเบียนผ่านใน ไลน์ เมนูของเขาเนี่ยแหละ กดไปปุ๊บ เดี๋ยวขึ้นให้เนาะว่าจะต้องกดไปทางไหน
อ่ะพอแอดไลน์ไปแล้วนะคะ ก็กดบริการเกี่ยวกับโควิดเนาะ แล้วก็กดอันแรกนะคะ ลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนแล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆ แล้วก็กดปุ่มบันทึกสีเขียวข้างบนได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับได้เลยค่ะ แค่นี้
ก็ลงทะเบียนทิ้งไว้นะคะ ของชมพู่เนี่ยก็คือ พอตรวจเจอวันนั้นบ่ายนั้นนะคะ ชมพู่ก็ลงทะเบียนเนาะ ลงทะเบียน ประมาณบ่ายสามค่ะ แล้วก็เอ่อ วันถัดมาค่ะ ประมาณ สิบเอ็ดโมง ก็คือไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทาง เอ่อ ทีนี้ไม่ใช่สปสชแล้วนะคะ จะเป็น สำหรับชมพู่จะเป็นในส่วนของ Good Doctor นะคะ เหมือนเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งที่เขาโคกับสปสชเนี่ย ที่เข้ามารับช่วงต่อในการดูแลคนไข้ที่ต้องการทำ เอ่อ Home Isolation หรือการกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ เขาก็ติดต่อมาว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ได้ลงทะเบียนผ่านนี่ นี่ นี่ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว โปรเซสหลังจากนั้นเขาก็จะให้แอดไลน์ของทาง Good Doctor นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทนี้ Good Doctor เลยนะคะ สำหรับใครที่สะดวกแอดไลน์เขาก็จะให้แอดไลน์แล้วก็ลงทะเบียนผ่านอันนั้นเลย พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ เขาจะส่งลิงก์นะคะ ให้เราเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันของ Good Doctor แยกออกมา อ่า เป็นแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อเอาไว้ ปรึกษากับหมอก่อนที่จะได้รับยานะคะ ซึ่ง process ตรงเนี้ยใช้เวลาไม่นานนะคะ หลังจากที่เขาโทรมา โทรมาปุ๊บ เรา add ไลน์ใช่ไหมคะ ระหว่างที่คุยกันไปด้วยเลยเนาะ เพราะเขาไม่อยากให้ตรงเนี้ยมัน มันตัด มันตัดขาดไปนะคะ ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยผ่านไลน์ระหว่างที่คุยกับเขาอ่ะเพื่อยืนยันตัวตนนู่นนี่นั่น เช็คสิทธิ์ของเราว่าเป็นสิทธิประกันสังคมอะไรยัง ยังไงหรือเปล่านะคะ เสร็จปุ๊บ ทีนี้พอลงทะเบียนเสร็จนะคะ วางสายเขาก็จะส่งลิงก์มาให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ซึ่งก็จะมีวิดีโอสอนอะไรเรียบร้อยนะคะ ในของ ในส่วนของตรงนั้น เดี๋ยวชมพู่จะขึ้นไว้ให้นะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นก็ add ไปก็พิมพ์ปรึกษาคุณหมอว่ามีอาการอะไรบ้างนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะก็มียามาส่งนะคะ แล้วก็ทางแอปพลิเคชันเนี่ยเขาเหมือนจะ co กับทาง Grab นะคะ ก็จะมีโค้ดนะคะ โค้ดสั่งอาหารให้นะคะสำหรับ สิบ วันที่เรากักตัวเนี่ย วันละ สามร้อย บาทผ่านทาง Grab นะคะ ซึ่งเข้าใจว่าไม่ว่าจะ Home Isolation กับที่ไหนนะคะ เขาก็จะมีในส่วนของอาหารให้ ไม่ว่าบางที่ก็จะเป็นทาง ทาง Grab ทาง ไลน์ แมน ทาง Food Panda อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลต่างๆนะคะ ที่โคไป สำหรับชมพู่เนี่ยต้องขอบคุณทางทีมงาน Good Doctor นะคะ ที่ประสานงานอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็สำหรับ คอนแทค อื่นๆที่ชมพู่พอหามาได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใน description ด้านล่างให้นะคะ สำหรับใครที่กำลังหา Home Isolation อยู่นะคะ ทีนี้ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับใครนะคะที่หาสถานที่หรือว่าโครงการ Home Isolation อยู่นะคะ ก็ใครสำหรับใครที่สะดวกเนี่ยก็ ก็อยากให้ลองทำตามที่บอกไปก่อนนะคะ ก็สู้ๆนะทุกคน เราก็จะผ่านนี้ไปด้วยกันนะ เพราะว่าเอ่อรอบนี้คนก็ติดเยอะมาก ไม่รู้ว่าติดมาจากไหนด้วยนะ มันก็ติดง่ายขึ้นค่อนข้างมากนะคะ ก็ช่วยๆกันนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ก็มีใครปรึกษานะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ อันไหนที่ตอบได้ก็จะพอตอบนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย